อัพยยศัพท์
ยังมีศัพท์อีกจำพวกหนึ่งจะแจกด้วยวิภาคทั้งเจ็ดแต่รูปไปต่างๆเมื่อนำตั้งซ้ำไม่ได้คงรูปอยู่เป็นอย่างเดียวศัพท์เหล่านี้เรียกว่าอัพยศัพท์อัพยศัพท์นี้เป็นอุปสรรคบ้างนิบาตบ้างปัจจัยบ้างอุปสรรคนั้นสำหรับใช้นำหน้านามและวิริยาให้วิเศษขึ้นเมื่อนำหน้านามมีอาการคล้ายคุณศัพท์เมื่อนำหน้ากิริยามีอาการคล้ายกิริยาวิเศษณะ
อุปสรรคมี20ตัว
นาทีเกินล่วงนาทียิ่งใหญ่ท่าอนุมาไทยทั้งตามปะปะปาลีอภิรึปิใกล้บนอภิยิ่งใหญ่จำเพาะข้างหน้าอวะหรือโอลงอาตุยิ่งกับความอุขึ้นนอกอุปะเข้าไปใกล้มันทุช่วยยากนี่เข้าลงนี่ไม่มีออกปะทั่วข้างหน้าก่อนออกปฏิเฉพาะตอบทวนกลับปารากับความปาริรอบวิวิเศษแจ้ตาเจ้ากับเทสุนิรังง่าย
นิบาต
นิบาตนั้นสำหรับลงในระหว่างนำสามากิริยาสบ้างบอกอาลปนาการที่ปริเฉทอุปมาปฏิเสธความได้ยินเล่าลือความปริกาความท้าความรักความเตือนเป็นต้น
นิบาตบอกอาลาปนามี10ตัว
ยาเกปันเตประทันเต มาเนอัมโพอาวุโสเรเรเจ
นิบาตบอกการมี9ตัว
อัตตาข้างน้ำปาโตเช้าที่วาวันสายังเย็นสุเวในวันโยวันวานสเววันพุงสปฏิบัตินี้อายติต่อไป
นิบาตบอกที่มี16ตัว
อุตังเบื้องบนอุปริเบื้องบนอันตราระหว่างอันโตภายในติโรภายนอกภายหิภายนอกภายตาภายนอกภายราภายนอกอัตโทเบื้องต่ำเอตาภายใต้โอรังฝั่งในปารังฝั่งนอกหุรังโลกอื่นสมุขาต่อหน้าปรมุขาลับลังราโอทีลับ
นิบาตออกบอกปาริเฉทมี10ตัว
กีว่าเพียงไรยาวะเพียงใดตาวะเพียงนั้นยาวะเทวะเพียงใดนั่นเดียวตาวะเทวะเพียงนั้นนั่นเดียวยาวะตามีประมาณเพียงใดตาวะตามีประมาณเพียงนั้นกิตาวะตามีประมาณเท่าใดเอตาวะตามีประมาณเท่านั้นสมตารอบคอบ
นิบาตบอกอุปมาอุปไมย
วิยาราวกาอิวะเพียงดังยะธาชั้นใดสยธาชั้นใดตาธาชั้นนั้นเอวังชั้นนั้น
นิบาตบอกประการมี3ตัว
เอวังด้วยประการนั้นตาตาด้วยประการนั้นตาตาด้วยประการไร
นิบาตบอกปฏิเสธมี7ตัว
นาไม่โนไม่มายาวะเดียวเอวะนั่นเดียววินาเวนอารังบอยาเลย
นิบาตบอกความได้ยินเล่าลือมี3ตัว
ที่ข้าได้ยินว่าตาลุได้ยินว่าสุตาได้ยินว่า
นิบาตบอกปาริกามี6ตัวเจ
หาวายติปิวาสเตทาวาตาทาวาเปวานามาชิเวชนะยานุนากะไรนอ
นิบาตบอกความท้ามี8ตัว
กิงหรืออะไรกับทั้งอย่างไรกติแลหรือนูนอนนุมิใช่หรืออุทาหูหรือว่าอนุหรือ ว่าทยัติทางอย่างไรนี้
นิบาตบอกความรักมีสองตัว
อามาเอออามันตาเออ
นิบาตบอกความเตือนมีสามตัว
อิงข้าเชิญเถิดสังฆาเอาเถิดอันตาเอาเถิด
นิบาตสำหรับผูกศัพท์และประโยคมีอัตถะเป็นอเนกมีแปดตัว
สามด้วยอันหนึ่งก็จริงอยู่ว่าหรือบ้างปนาส่วนว่าก็อภิแม่บ้างก็จริงอยู่ข้อว่ากุศลว่าก็อภิจาเออก็อัตวาอีกอย่างหนึ่ง
นิบาตสักว่าเป็นเครื่องทำบทให้เต็มมีเจ็ดตัว
นุนอสุสีเวเวยโวเวยทุแลวัสนอหาเวเวย
นิบาตมีเนื้อความต่างๆมีทั้ง11ตัว
อัญญาตตุโดยแท้อาโทอันหนึ่งอาคาแน่แท้อวสันแน่แท้อาโอโออาระไมนิจันตังดูนาเตนานาต่างๆปัจจาไปลังปัจจยตั้งก่อนอาวิแจ้งอุจังโซอิติก็เหตุนั้นว่าดังนี้ด้วยประการนี้ชื่ออิจาปีแม่น้อยหนึ่งกะว่าจิบ้างมิจาผิดมุทาเปล่ามุสาเทสกิคาเดียสกัดตตุร้อยนาปะ
นาอีปุณ
นังบ่อยๆดินโยยิ่งดินโยโซโดยยิ่งสัจจิงร้องกับสัญญกังค่อยๆสายังเองสหกับสามังเอง
ปัจจัยในอัพยยศัพท์ปัจจัยนั้น
ลงท้ายนามศัพท์เป็นเครื่องหมายวิภัตติบ้างลงท้ายธาตุเป็นเครื่องหมายกิริยาบ้างอย่างนี้ปัจจัยที่ลงท้ายนามศัพท์มี17ตัวดังนี้ปัจจัยเป็นเครื่องหมายตติยวิภัตติแปลว่ากาเป็นเครื่องหมายปัจจมีวิภัตติแต่ว่าแต่เป็นต้นดังนี้สัพพะโตแต่ทั้งปวงอัญญโตแต่อื่นอัญญตระโตแต่อันใดอันหนึ่งอิตระโตแต่นอกนี้เอกโตข้างเดียวอุปโตสองข้างปรโตข้างอื่นตาโตแต่นั่นเอโตแต่นั่นอะโตแต่นั่นอิโตแต่นี่อปรโตข้างอื่นอีกปุระโตข้างหน้าปัจจโตข้างล่างทักขิณโตข้างวาวามโตข้างซ้ายระโตข้างหน้าตระโตข้างล่างยะโตแต่ใดอมุโตแต่นอกตระโตแต่อะไรกุโตแต่ไหน
ปัจจัยทั้งหลายคือ
ตระตถาหาคาติหิงังหิจานังว่าเป็นเครื่องไม้สตมีวิภัตติและตามสตมีดังนี้สัพพตระในทั้งปวงสัพพตาในทั้งปวงสัพพติในทั้งปวงอัญญตระในอื่นอัญญตาในอื่นยตระในใดยัตตะในใดยะหิงในใดยะหังในใดตัตระในนั้นตัตตะในนั้นตะหิงในนั้นตะหังในนั้นอัตระในนี้อัตถะในนี้เอกตระในเดียวเอกถะในเดียวอุปยตระในสองอุปยถะในสองเอถะในนี้อิทะในนี้อิหะในนี้กัตระในในกัตตะในในกุหิงในในกุหังในในกุหิจนังในในกะวะในใน
ปัจจัย ทั้งหลายคือ
ตานิระหิทุนาทาจะนังชาชาชาโชเป็นเครื่องไม้สตมีวิภาลงในการดังนี้สัพพทาในการทั้งปวงสาทาในการทุกเมื่อเอกตาในการหนึ่งบางทียะทาในการใดเมื่อใดตาตาในการนั้นเมื่อนั้นกะตาในการใดเมื่อใดกะทาจิในการให้บางคราวอิตานิในการนี้เดี๋ยวนี้เอตระหิในการนี้เดี๋ยวนี้กะระหะหิในการนี้ในบางครั้งอตุนาในการนี้เมื่อกี้อุทาจะนำในการไหนอาจารย์ในวันนี้สัจชุในวันที่อยู่วันนี้ปาราชุในวันอื่นอปาราชุในวันอื่นอีก
ปัจจัยที่เป็นกิริยากิจห้าตัวคือ
ตเวตุงตุนาตวาตวานากับทั้งปัจจัยที่อาเทศออกจากตวาเป็นอับยายาแจกด้วยวิภัตไม่ได้อุตมะดังนี้กาตเวเพื่อทำกาตุงความทำเพื่อทำกาตุนาทำแล้วกตวาทำแล้วกตวานาทำแล้ว
จบอัพยยศัพท์
แต่เพียงเท่านี้
อาขยาตัตตกิริยา
คือความทำเป็นต้นว่ายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดชื่อว่าอากยาในอากยานั้นนั้นประกอบด้วยวิภัตการบทวจนะบุรุษถ้าประจุปัจจัยเพื่อเป็นเครื่องหมายยกความให้ชัดเจนวิภัตวิภัตนั้นท่านจำแนกไว้เพื่อเป็นเครื่องหมายรู้การบทวจนะบุรุษจะเป็นแปดหมวดในหมวดหนึ่งหนึ่งมี12วิภัตอย่างนี้วัตมานาวิภัตแปลว่าอยู่ย่อมจากติอันติสิตามิมาเตอันเตเสวะเอเอมะเอปัญจมิวิภัตแปลว่าจงเจิดก็จงตุอันตุหิตามิมาตังอันตังสัสสุวังโหเออามาเสสัตตมิวิภัตแปลว่าคนพึงพึงอายะอายุอายสิอายถาอายมิอายมะเอถาเอรังเอโทอายะวะโหอายังอายมะเห
อาโล
ตาวิภัตแปลว่าแล้วอาอุเอตตาอัมมหาตตาเรตโตวะโหอิมะเห
ยตเนวิปา
แปลว่าแล้วถ้ามีอายุนาแปลว่าได้แล้วอาวุโอตตาอัมมหาตตาตทุเสวหังอิมหาเส
อาชตเนวิปาแปลว่าแล้วถ้ามีอายุนาแปลว่า
ได้แล้วอีอุโอตตาอิมหาอาวุเสวหังอัมมะเห วิสันติวิภัตแปลว่าจากสัสติสัสติสัสสีสัสตาสัสมิสัสมาสัสเตสัสเตสัสเสสวะเอสัสสังสัสมะเห
อาลาติปฏิวิปา
แปลว่าจากแล้วถ้ามีอายุนาแปลว่าจะได้แล้วสัสสะสัสสังสุสัสเสสัสตาสัสสังสัสมหาสัสตาสัสสิงโสสัสเสสวะเอสัสสังสัสมหาเส
อา
อาขยาตแบ่งการที่เป็นประธานได้สร้างเกิดการที่เกิดขึ้นจำเพาะข้างหน้าเรียกว่าปัจจุบันการการที่ล่วงแล้วเรียกว่าอดีตการการที่ยังไม่มาถึงเรียกว่าอนาคตการการทั้งสามนั้นแบ่งให้ละเอียดออกอีกปัจจุบันการจะเป็นสามคือปัจจุบันแท้หนึ่งปัจจุบันใกล้อดีตหนึ่งปัจจุบันใกล้อนาคตหนึ่งอดีตการจะเป็นสามเหมือนกันคือล่วงแล้วไม่มีกำหนดหนึ่งล่วงแล้ววันนี้หนึ่งล่วงแล้ววันนี้หนึ่งอนาคตการจะเป็นสองคืออนาคตของปัจจุบันหนึ่งอนาคตของอดีตหนึ่งการนั้นสามนี้จะรู้ได้ต้องอาศัยวิบากทั้งแปดหมวดที่กล่าวแล้ว
วัตมานาวิภา
ปัจจุบันการปัจจุบันแท้แปลว่าอยู่ภิกขุธรรมังเนเสติภิกษุแสดงอยู่ซึ่งธรรมปัจจุบันใกล้อดีตแปลว่าย่อมกุโตนุตวังอาคาชันเสท่านย่อมมาแต่ที่ไหนนอปัจจุบันใกล้อนาคตแปลว่าจากกิงการมิข้าจะทำซึ่งอะไรมันจะมีวิบากบอกความบังคับความว่างและความรอนบอกความบังคับแปลว่าจงเอวาวะเอหิเจ้าจงว่าอย่างนี้บอกความว่างแปลว่าเถิดสัพเพสัตตาอเวราโหตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีเวหามิได้เถิดบอกความอ้อนวอนแปลว่าก็จงปัปปะเจตามังมันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญก็ท่านทั้งหลายจงยังข้าพเจ้าให้บวชสัตมีวิพาทบอกความยอมตามความกำหนดความรำพึงบอกความยำตามแปลว่าควรพัชเชตาปุริสุตตเมชนวันโคซึ่งบุรุษสุทั้งหลายบอกความกำหนดแปลว่าพึงบุญยันเจปุริโสกายราทว่าบุรุษพึงทำซึ่งบุญไซบอกความรำพึงแปลว่าพึงยันลุนาหังปัปปชยังฉันให้นอเราพึงบวช
อวิภา
บอกอดีตการไม่มีกำหนดแปลว่าแล้วเป็นอาหารพระภวาด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว
เอนะ
โบราณาด้วยเหตุนั้นอาจารย์มีในปางก่อนทั้งหลายกล่าวแล้ว
ยตันเทวิภา
บอกอดีตการตั้งแต่วันนี้แปลว่าแล้วถ้ามีอาคมอยู่หน้าแปลว่าได้แล้ว
โมโวอาอุ
ปัจจตาขณะอย่าได้เข้าไปล่วงแล้วซึ่งท่านทั้งหลายเอวังอวจังถ้าได้กล่าวแล้วอย่างนี้
ตันเทวิภา
บอกอดีตการตั้งแต่วันนี้แปลว่าแล้วถ้ามีอาคมอยู่หน้าแปลว่าได้แล้วเอโวอามังมิตายาปวิสิตพระเถระเข้าไปแล้วสู่บ้านเพื่อป้อนข้าวเอวารูปากัมมังอากาสิงถ้าได้ทำแล้วซึ่งกรรมมีอย่างนี้เป็นรูป
ภาเวสันเสวิภา
บอกอนาคตการแห่งปัจจุบันแปลว่าจากธรรมังสุนิสามาข้าทั้งหลายจะฟังซึ่งธรรมกาลติปฏิวิปาตบอกอนาคตการของอดีตแปลว่าจากแล้วถ้ามีอาคมอยู่หน้าแปลว่าจากได้แล้วโสเจยานังลภิสาอาชิสาถ้าว่าเขาจากได้แล้วซึ่งอย่างไรเขาจากได้ไปแล้ว
บทวิภัตนแบ่งเป็นสองบทคือ
ปรัตตบทบทเพื่อผู้อื่นอัตตโนบทบทเพื่อตนปรัตตบทเป็นเครื่องหมายให้รู้กิริยาที่เป็นกัตตุวาจกและเหตุกัตตุวาจกอัตตโนบทเป็นเครื่องหมายให้รู้กิริยาที่เป็นกัมมวาจกเหตุกัมมวาจกและภววาจกแต่จะนิยมลงเป็นแน่ทีเดียวก็ไม่ได้บางคราวปรัตตบทเป็นกัมมวาจกและภววาจกก็มีเหมือนคำบาลีว่าสัจจิโสเมนะเวจติคนเช่นกับด้วยเราอันใครๆย่อมหาไม่ได้นาตาลปฏิรูเปอันหนึ่งอันใครๆย่อมไม่ได้ในรูปเป็นต้นบางคราวปรัตตบทเป็นกัตตุวาจกก็มีเหมือนคำบาลีว่าปิยโตชยเตโสโกความโศกย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นต้น
วาจนา
วิภัตนาจะเป็นวจนะสองคือเอกวจนะหนึ่งพหุวจนะหนึ่งวนิพนามถ้าสัพนามที่เป็นประธานเป็นเอกวจนะต้องประกอบกิริยาศัพท์เป็นเอกวจนะตามถ้านามศัพท์เป็นพหุวจนะก็ต้องประกอบกิริยาศัพท์เป็นพหุวจนะตามไม่มีวจนะเป็นอย่างเดียวกันอย่างนี้โสมัสติเข้าไปอยู่เตอาชติก็ทั้งหลายไปอยู่ยกไว้แต่นามศัพท์ที่เป็นเอกวจนะและศัพท์รวมกันด้วยจากศัพท์ใช้เป็นกิริยาเป็นพหุวจนะ
บุรุษวิภัตนา
เป็นบุรุษสามคือปฐมบุรุษหนึ่งมัธยมบุรุษหนึ่งอุตตมบุรุษหนึ่งเมื่อปุริสสัพพนามถ้าปุริสสัพพนามใดเป็นประธานต้องใช้กิริยาประกอบวิภัตให้ถูกต้องตามปุริสสัพพนามนั้นอย่างนี้โสยติเข้าไประวังยาติเข้าไปอังยามิเข้าไป
วิภัตติ
การบทวจนะบุรุษเหล่านี้สำหรับประกอบกับธาตุคืออิริยาบถที่เป็นบุราธานั้นทั้งรวบรวมจัดไว้เป็นแปดหมวดตามพวกที่ประกอบด้วยปัจจัยเป็นอันเดียวกันหมวดภูธาตุลงอเอปัจจัยภูธาตุเป็นไปในความมีความเป็นภวติย่อมมีย่อมเป็นอุทาเป็นไปในความมีความเป็นโหติย่อมมีย่อมเป็นสิทาเป็นไปในความนอนเสติสยติย่อมนอนมารตาเป็นไปในความตายมารติย่อมตายปัจจตาเป็นไปในความหุงความต้มปัจจติย่อมหุงย่อมต้มอิคาตาเป็นไปในความเห็นอิกติย่อมเห็นละปทาเป็นไปในความได้ละปฏิย่อมได้กรรมตาเป็นไปในความไปคัจติย่อมไปหมดรุตตาลงอาเอปัจจัยรุตตาเป็นไปในความกั้นความเปลี่ยนรุนตติรุนติย่อมเปลี่ยนมุจตาเป็นไปในความปล่อยมุจติย่อมปล่อยพุทธตาเป็นไปในความกินพุทธติย่อมกินพิตาตาเป็นไปในความต่อยพิตติย่อมต่อยลิปตาเป็นไปในความสาบลิ ปฏิย่อมฉาบทที่ว่าทาลงยาปัจจัยที่ว่าทาเป็นไปในความเล่นที่ปฏิย่อมเล่นสิวาทาเป็นไปในความเย็บสิปฏิย่อมเย็บพุทธทาเป็นไปในความตรัสรู้พุทธติย่อมตรัสรู้กิทาเป็นไปในความเส้นกิยติย่อมเส้นมุหาทาเป็นไปในความลงเวหติย่อมลงมุสาทาเป็นไปในความลืมมุสติย่อมลืมราชทาเป็นไปในความยอมราชติย่อมยอมพุทธทาเป็นไปในความหลุดความพ้นพุทธติย่อมหลุดย่อมพ้นพิทาทาเป็นไปในความแตกพิทาติย่อมแตกสุตาลงนุนาปัจจัยสุตาเป็นไปในความฟังสุนาติย่อมฟังวุธาเป็นไปในความร้อยวุนาติย่อมร้อยสิทธาเป็นไปในความผูกสิโนติย่อมผูกวจีตาลงนาปัจจัยกีตาเป็นไปในความเสื่อกีนาติย่อมเสื่อชีตาเป็นไปในความจำนากีนาติย่อมจำนาทุตาเป็นไปในความกำจัดทุนาติย่อมกำจัดจิตาเป็นไปในความก่อความสั่งสมจินาติย่อมก่อย่อมสั่งสมทุตาเป็นไปในความเกี่ยวความตัดทุนาติย่อมเกี่ยวย่อมตัดจาตาเป็นไปในความรู้จานาติย่อมรู้ปุตาเป็นไปในความปัดความโปรยปุนาติย่อมปัดย่อมโปรยสหธาลงนาปัจจัยกาธาเป็นไปในความถือเอากันนาติย่อมถือเอาหมดตนาตาลงว่าปัจจัยตนาตาเป็นไปในความแผ่ไปตโนติย่อมแผ่ไปการตาเป็นไปในความทำการติย่อมทำสักกตาเป็นไปในความอาจสักโกติย่อมอาจจักรตาเป็นไปในความตื่นจักรติย่อมตื่นหมวดจุรธาลงมีนัยปัจจัยจุรธาเป็นไปในความละโจเรติโจรายติย่อมละสักกตาเป็นไปในความตื่นสักเกติสักกายติย่อมตื่นลักกตาเป็นไปในความกำหนดละเกติละกายติย่อมกำหนดมันตตาเป็นไปในความปรึกษามันเจติมันตายติย่อมปรึกษาจิตตตาเป็นไปในความคิดจินเตติจินตายติย่อมคิด อกรรมธาอกรรมธาในธาตุทั้งแปดหมวดนี้ธาตุบางเหล่าเป็นธาตุมีกรรมธาตุบางเหล่าเป็นธาตุไม่มีกรรมธาตุเหล่าใดไม่ต้องเรียกว่ากรรมคือสิ่งที่บุคคลพึงทำธาตุเหล่านั้นเรียกว่าอกรรมธาตุธาตุไม่มีกรรมธาตุเหล่าใดเรียกว่ากรรมธาตุเหล่านั้นเรียกว่าสกรรมธาตุธาตุมีกรรม กิริยาที่ประกอบด้วยวิภัตการบทวจนะบุรุษธาตุดังนี้จะเป็นวาจกคือกล่าวบทที่เป็นประธานของกิริยาห้าอย่างคือกตุวาจกหนึ่งกัมมวาจกหนึ่งภาวะวาจกหนึ่งเหตุกตุวาจกหนึ่งเหตุกัมมวาจกหนึ่งกตุวาจกกิริยาศัพท์ใดกล่าวผู้ทำคือแสดงว่าเป็นกิริยาของผู้ทำนั่นเองกิริยาศัพท์นั้นชื่อว่ากตุวาจกมีอุทาหรณ์ว่าสุโตโอทนังปัจจติพ่อบัวหุ้งอยู่ซึ่งข้าโสกัมมวาจกกิริยาศัพท์ใดกล่าวกรรมสิ่งที่บุคคลพึงทำคือแสดงว่าเป็นกิริยาของกรรมนั่นเองกิริยาศัพท์นั้นชื่อว่ากรรมวาจกมีอุทาหรณ์ว่าสุเทนะโอทโนปฏิยเตข้าสุอันพ่อบัวหุ้งอยู่ภาว วาจกกิริยาศัพท์ใดกล่าวแต่สักว่ามีความเป็นเท่านั้นไม่กล่าวกัตตาและกรรมกิริยาศัพท์นั้นชื่อว่าภาววาจกมีอุทาหรณ์ว่าเตนะปุยเตอันเขาเป็นอยู่เหตุกัตตุวาจกกิริยาศัพท์ใดกล่าวผู้ใช้ให้คนอื่นทำคือแสดงว่าเป็นกิริยาของผู้ใช้ให้คนอื่นทำนั้นกิริยาศัพท์นั้นชื่อว่าเหตุกัตตุวาจกมีอุทาหรณ์ว่าสามิโกสุตังอุทานังปาเจตินายัง ให้คงอยู่ซึ่งข้าวสุกเหตุกรรมวาจกกิริยาศัพท์ใดกล่าวสิ่งที่เขาใช้ให้คนทำคือแสดงว่าเป็นกิริยาของสิ่งนั้นกิริยาศัพท์นั้นชื่อว่าเหตุกรรมวาจกมีอุทาหรณ์ว่าสามิเกนะสุเตนะโอทโนปาจปิยเตเข้าสู่การนายังครอบครัวให้รุ่งอยู่
ปัจจัย
วาจกทั้งห้านี้กุลบุตรจะกำหนดได้แม่นยำก็เพราะอาศัยปัจจัยที่ประกอบปัจจัยนั้นก็จะเป็นห้าหมวดตามวาจกปัจจัยในกัตตุวาจกอีกตัวคืออาเอยานุนานานาโอเนนยาปัจจัย10ตัวนี้แบ่งลงในธาตุแปดหมวดอย่างนี้อาเอปัจจัยลงในหมวดภูธาตุและในหมวดอุทธาแต่ในหมวดอุทธาลงนิกายอาคมนาพยัญชนะที่สุทธาด้วยยาปัจจัยลงในหมวดเทวตานุนาปัจจัยลงในหมวดสุตานาปัจจัยลงในหมวดกีตานาหาปัจจัยลงในหมวดกหาธาตุโอปัจจัยลงในหมวดตนะธาตุเนนยปัจจัยลงในหมวดจุลธาตุในกรรมวาจกลงยาปัจจัยกับทั้งอิยาคมนายาด้วย
อาจิย
เตสิวิยเตเป็นต้นในกาววาจกลงยาปัจจัยทุยเตเป็นต้นในเหตุปัตตุวาจกลงปัจจัยสี่ตัวคือเนนยานาเปนะปยาตัวใดตัวหนึ่งเนปาเจติสิเปตินยาปัจจยติสิปยตินาเปปัจจเปติสิภาเปตินาปยาปัจจปยติสิภาปยติเป็นต้นเหตุกรรมวาจกลงปัจจัย10ตัวนั้นด้วยลงเหตุปัจจัยคือนาเปด้วยลงยาปัจจัยกับทั้งอิอาคมนายาด้วยปัจจปิยเตสิภาปิยเตเป็นต้น
ปัจจัยพิเศษ5ตัว
ยังมีปัจจัยสำหรับประกอบกับธาตุอีก3ตัวคือการจัสสาเป็นไปในความปรารถนาอุทาหรณ์นี้พุทธาเป็นไปในความกินปัจจัยทุกปฏิปรารถนาจะกินกัสสาเป็นไปในความกินชาปัจจัยที่พัจติปรารถนาจะกินอาราธาเป็นไปในความนำไปสัพปัจจัยที่กิงสติปรารถนาจะนำไปปัจจัยที่สำหรับประกอบกับศาสตร์ไม่เป็นกิริยาศาสตร์สองตัวคืออายาอิยาเป็นไปในความประพฤติ
อุทาหรณ์
ดังนี้จิรายติย่อมประพฤติชายอยู่มุติยติย่อมประพฤติให้เป็นเพียงนางบุตร
อธิบายในกตุวาจก
พุทโธที่สุดท้ายเป็นโอบาอโหเป็นอวาบางอุทาหรณ์ โหติภวติพืชที่สุดแห่งธาตุเป็นเอบ้างเอาเอเป็นอายะบ้างอุทาหรณ์เจติสยติเอาคำมาเป็นคัจฉบ้างอุทาหรณ์คัจฉติเป็นต้น
อิมา
วัตมานาก็ดีอิมิมาปัญจมีก็ดีอยู่ข้างล่างต้องมีข้าหาที่สุดปัจจัยเป็นอาในหมวดธาตุทั้งปวงอุทาหรณ์คัจฉหิคัจฉเมคัจฉมาเป็นต้นลบหิปัญจมีเสียบ้างก็ได้แต่เมื่อลบอย่าที่ข้าเป็นอาในหมวดธาตุทั้งปวงลบยายาที่สุดแห่งอายาสัตตมีคงไว้แต่เอบ้างก็ได้ในหมวดธาตุทั้งปวงและมักใช้หาอัตโนบทแทนอายาบ้างสัมมาบุรุษสัตตมีเอกวัจนามักใช้อายาอัตโนบทแทนอายามีโดยมากในหมวดธาตุทั้งปวงอาหิยตนีมักรัสเป็นอาในหมวดธาตุทั้งปวงโอมาตยมบุรุษอิยตนีและอัจจตนีเอกวัจนามีที่ใช้น้อยใช้ผสมบุรุษเดียวเป็นพื้นมาภาษาอีอัจจตนีเป็นอีและลงสาอาคมบ้างในหมวดธาตุทั้งปวงเอาอูเป็นอิงสุได้บ้างในหมวดธาตุทั้งปวงลงหาอาคมหน้าธาตุที่ประกอบอิยตนีอัจจตนีและกาลติปติได้ลงอิอาคมล้างธาตุและปัจจัยที่ประกอบด้วยอัจจตนีภวิสันติและกาลติปติในหมวดธาตุทั้งปวงอุตมะบุรุษภวิสันติเอกวัจนาจะสร้างอัตโนบทแทนสัสสามีได้บ้างรัสอา กาลติปติเป็นอาในหมวดธาตุทั้งปวงลงนิกหิอาคมในหมวดพุทธธาตุแล้วอาเทนิกหิเป็นพยัญชนะที่สุดว่าตามวิธีสนเทเอายากับว่าที่สุดแห่งทิวตาเป็นต้นเป็นพระพากับธาที่สุดแห่งพุทธธาตุเป็นต้นเป็นชาชากับอาที่สุดแห่งมุหธาตุเป็นต้นเป็นยะหะกับตาที่สุดแห่งทุชธาตุเป็นต้นเป็นจัตตากับยาที่สุดแห่งราชธาตุเป็นต้นเป็นชาชาคือโทปัจจัยเป็นโนในหมวดสุธาตุเอายาธาตุเป็นตาโลภะที่สุดแห่งขหาธาตุเทียเมื่อลงเมนยปัจจัยต้องพุทธสระตัวหน้าธาตุและโลภหน้าเหมือนวิธีตะเกีย
คำอธิบายในกรรมวาจก
ลงอิอาคมนายปัจจัยในกรรมวาจกเอายาปัจจัยกับจาที่สุดแห่งปัจจธาตุเป็นจัจจบ้างไม่ต้องลงอิอาคมซอยาพยัญชนะที่ยาปัจจัยบ้าง
อาสา
อาปาซึ่งเป็นไปในความมีความเป็นอยู่หน้าแห่งวิภัตทั้งหลายแล้วลบพยัญชนะต้นธาตุบ้างที่สุดธาตุบ้างอย่างนี้ติเป็นตติลบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอัตติอันติคงรูปลบต้นธาตุสำเร็จรูปเป็นสันติติคงรูปลบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอัตติตาเป็นตถาลบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอัตตามีเป็นมหิลบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอาหิมาเป็นมหาลบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอาหาตุเป็นอตุลบที่สุดธาตุสำเร็จรูปเป็นอตุ อายาเป็นอิยาลบต้นทาสำเร็จรูปเป็นสียาอายากับทั้งทาสำเร็จรูปเป็นอาสาอายงกับทั้งทาสำเร็จรูปเป็นอาสงอายงเป็นอิยงลบต้นทาสำเร็จรูปเป็นสียงอายาเสกับทั้งทาสำเร็จรูปเป็นอาสาอายาตากับทั้งทาสำเร็จรูปเป็นอาสตาอายาเมกับทั้งทาสำเร็จรูปเป็นอาสังอายามากับทั้งทาสำเร็จรูปเป็นอาสามาอีคงรูปติกาต้นทาสำเร็จรูปเป็นอาสีองคงรูปติกาต้นทาสำเร็จรูปเป็นอาสุงตาตาคงรูปติกาต้นทาสำเร็จรูปเป็นอาสิทาอิงคงรูปติกาต้นทาสำเร็จรูปเป็นอาสิงมหาคงรูปติกาต้นทาสำเร็จรูปเป็นอาสิมา